สวัสดีค่ะอีสานแซ่บนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาซื้อ
หนูเอาแก้วธรรมดานะป้า
โอเลี้ยงยกล้อค่ะ
เอาแก้วไปเลยค่ะ
เอาแก้วใหญ่ค่ะ คุณยาย คุณยายอะไรนะคะ
ยายปุ้งกีค่ะ
ยายกุ้งกี่อยู่ที่อำเภออะไรคะ
ค่ะอำเภอเพน
อำเภอเพนวันนี้เมนูเด็ดของคุณยาย เปิดมาแล้วกี่ปีนะ
ตั้งแต่พศ20นับเอาลูกหลานกำแพง
พศ 2520 นะคะ ปีนี้
จ้า
2567 นะคะ เราอยู่กับคุณยายกุ้งกี่อำเภอเพน
ขายตั้งแต่ตลาดอันเส้นเมียดสังกะสีดำๆเก่าๆมีไม่กี่ต้นเองต้นเสาอ่ะ
ค่ะ อ๋อ เมนูนี้ก็คือโอเลี้ยงยกล้อนะคะทุกคน แก้วละ 30 บาทเนาะ แก้วใหญ่นะคะ แก้วเล็ก 25
หนูเอาเป็นยกล้อไหม
เป็นยกล้อค่ะ
ได้เลย
ยกล้อคุณยายกุ้งกี่นะคะ ที่อำเภอเพนนะคะ ตอนนี้คุณยายอยู่ที่หน้าธนาคารออมสิน
ปีนี้คุณยายอายุ70พอดี
อายุ 70 ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
70 พอดีค่ะ
ขายมาตั้งแต่ปี 2520
เพราะตอน พศ20 25คุณยายก็อายุจะ30แล้ว
อ๋อ ขายตอนอายุ 30 ตอนนี้ 70 แล้วนะคะ นี่ค่ะ เมนูโอเลี้ยงยกล้อแก้วละ 30 บาทค่ะทุกคน
หน้าออมสินนะคะมาไม่ผิดหวัง
หน้าธนาคารออมสินไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นี่นะคะ โอเลี้ยงยกล้อ 30 บาทนะคะทุกคน อย่าลืมตามมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่ธนาคารออมสินนะคะ คุณยายกุ้งกี่นะคะ 30 บาท โอเลี้ยงยกล้อหวานน้อย
อร่อยมากขอบคุณค่ะ
อร่อยมากคุณยายกุ้งกี่ confirm ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะทุกคน 30 บาทค่ะ โอเลี้ยงยกล้อ